สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบ นะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ มาพบกับแนวทางฮานอยของแอดเหมือนเดิมนะคะ ช่องสตอรี่อุมาริน แล้วก็ช่องไดอารี่อุมาริน เมื่อวานนี้ก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ลงให้แค่แนวทางฮานอยเนาะ ดาวโจนส์คือแอดไม่ไหวจริงๆนะคะ เมื่อวานอ่าทำพิธีบวงสรวงนะคะ ว่าแอดเป็นเจ้าภาพขึ้นศาลใหม่ตาปู่แสนอาจนะคะ ที่ปกปักรักษาประจำหมู่บ้านของแอดนะคะ ซึ่งโชคลาภหรือแนวทางที่แอดทำเนี่ยแอดก็ได้มาจากท่านนะคะ ไปขอท่านไว้นะคะว่าถ้ามีโชคมีลาภเนี่ยแอดจะถวายบ้านเรือนไทยบ้านใหม่ให้แกนะคะ ซึ่งแอดก็ได้รับโชคลาภจากแกเยอะมากนะคะ เยอะ เยอะจน จนไม่คาดคิดนะคะ ก็เลยเมื่อวานก็ได้เลิกได้ยามนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ เพราะว่าศาลเก่าแกจะอยู่ต่ำแล้วก็น้ำท่วม น้ำท่วมมาสองปีแล้วนะคะ ยังไงก็แอดก็กราบขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้แอดก็เลยตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีสามตีสี่มาทำแนวทางให้ทุกคน อ่า เดี๋ยวทุกคนบ่นเนาะ อ่า แนวทางเมื่อวานแอดให้ไปแค่ฮานอยนะคะ แอดให้ไปตัวเด่น ศูนย์ สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เนาะ เมื่อวานเขาเข้าวิ่งรูด สี่กับศูนย์ไหม เมื่อวานแอดให้ไปแอดก็ลืมนะ เพราะว่าแอดก็รีบๆทำ อ่า แอดให้ไปสี่กับศูนย์ วิ่งรูดสี่กับศูนย์ฟันสี่นะคะ เมื่อวาน เมื่อวานเขาเข้า อืม สี่เข้าเกือบทุกหน่อยนะคะ สี่เข้าตัวฟัน เอาตัวเจาะก่อนเนาะ ตัวเจาะเข้า เข้าตัวไหนเอ่ย อ๋อ เข้าห้าสี่นะคะ ศูนย์ห้าสี่สามตัวในตารางนะคะ รอบพิเศษ อ่า แล้วก็มาเข้ารอบ วี ไอ พี สองเก้าเก้าสองนะคะ ส่วนตัวเจาะ ตัวเจาะ ตัววิ่งรูดสี่นะคะ เข้าเฉพาะกิจหกสี่ พิเศษห้าสี่ หนึ่งสี่ แล้วก็มาเข้ารอบปกติ สี่สาม นะคะ ทุกคน อ่ะ ทีนี้เรามาดูของวันนี้เนาะ วันนี้แอดให้ตัวเด็ดไป ห้าเจ็ดศูนย์สี่เก้าห้า นะคะ ห้าเจ็ดศูนย์สี่เก้าห้า วิ่งรูด เก้ากับห้านะคะ วันนี้แอดให้ฟันเก้านะคะ ฟันเก้า อืม จับวินในตารางก็จะมี สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ เบิ้ล ห้าห้า สามสาม สี่สี่ นะคะ เลือกตัวเบิ้ลเอาเด้อ อ่า ส่วนตัวที่แอดไม่ได้จับวินในตารางมาวันนี้ก็จะมี สี่ห้าห้าสี่ นะคะ ทุกคนก็เอาไปจับได้นะคะ แอดเน้นนะคะ เน้นวิ่งรูดแล้วก็จับวินในตารางนะคะ เน้นวิ่งรูดเนาะ จับวินในตารางนะ ส่วนตัวเจาะเมื่อวานแอดรีบแอดไม่ได้ นั่นตัวเจาะให้นะ ตัวเจาะก็จะมีสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ อ่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ อ่าก็จะประมาณนี้ แต่แอดเน้นวิ่งรูดเก้ากับห้าแล้วก็ฟันเก้านะคะ ตัววิ่งรูดแล้วก็ตัวฟันแอดมา มาเกือบทุกวันนะคะ ทุกคนทุกคนก็อย่าทิ้งนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ ขอให้ทุกคนเหมือนเดิมค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเนอะเล่นอย่างมีสตินะคะ สตังเราก็จะเหลือเนาะ ไปแล้วค่ะ โชคดีกันทุกคนจ้า